เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะ ยินดีพบเกม State of Decay ผมตอนนี้คือซอมบี้จะบุกบ้านนะผมเพิ่งจะเข้าเกมมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ถึงแม้จะดูเหมือนจะ เล่นต่อจาก part ที่แล้วแต่ผมว่าแต่ผมไม่ได้เล่นต่อนะ
That's all of that.
<laughs> ผมเพิ่งจะเข้าเกมมา ซอมบี้บุกแล้วครับ
Damn, that thing's fast!
เราจะรับมือกับซอมบี้
They're thinning out! Keep fighting!
เอาวะ เฮ้ยเฮ้ยเปโล เราใกล้จะจบแล้วผมเอาดิเอาดิ เฮ้ยอุ้ยโอ้ยหลบได้เว้ยเฮ้ยเอาดิยำลุมยำเปโล ลุมยำเปโล <laughs> ยังโหด โอ้โห
Just get so antsy waiting for another attack.
คนที่บ้านมันโหดจริงๆเว้ยเฮ้ย จริงๆยอมรับเลย เอ้ยซอมบี้มันเหลือน้อยนะเพราะว่าผมเคลียร์บ้านหัวใจแดงไปจนหมดเนี่ย ซอมบี้มันเลยแบบไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วอะโอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ โอ้โหครับ เอาละครับเป็นไง2 นาทีนะโอ้โหยังยาวๆไกล เราก็ใกล้จะจบเกมนี้ผมอันนี้ก็น่าจะเป็น part ที่90 90เท่าไหร่วะ <laughs> ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย ยังไม่มีอะไรมาเลยจากนั้นก็ไม่มีนะผม เฮ้ยนั่นครับพี่จังอยู่นู่น พี่จังอยู่นู่นครับผม โอเคอ๋อผมนึกออกแล้ว part นี้น่าจะเป็น part ที่98นะผม เอาแล้วผมใกล้จะจบแล้ว เฮ้ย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 อุ้ย อุ้ยอุ้ย กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นมัน <laughs> ผมมีของใช้ ปึ๊บปับเขาให้ โคตรเท่ เอาแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยจู่ๆก็ทุบห้องเฉยเลย เฮ้ย มันเป็นอะไรของมันวะน่ะ
Keep this up a little longer!
มันเป็นอะไรของมันอ่ะมันข้าง พี่จังข้างว่ะเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามา
Watch your shots!
มาเลยมาเลย โอ้ย
Hope you're locked and loaded, because we gotta.
อะไรวะเนี่ย เข้ามาเข้ามา
Hey, all this noise is gonna bring a lot of zombies.
เอา แล้วไง พี่จังมาแล้วครับผม ปรุงแล้วปรุงแล้วเอาดิ เข้าไป เอาแล้วเฮ้ย กระตุกอ่ะงานนี้ต้องมีกระตุกว่ะ อุ้ยซอมบี้ลงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ ปั๊บเขาให้โอ้โหถึงก็ติดเชื้อแล้วแต่มีแรงเหลือเกินนะเพื่อน เอาล้มจังหวะนี้เสร็จครับเอาเฮ้ยผิดตัว ผิดตัวโอ้โหเพื่อนแม่งรัดช็อต เอาเรื่องว่ะ <laughs> เจอเพื่อนรัดช็อตก็ให้รู้เรื่องเลย
We're gonna get through this!
มาพึบเลยเฮ้ย อุ้ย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 ใจเย็นๆโอ้โหพึบพับ พึบพับไปหมด ช่วยทีครับทุกคน ทุกคนครับช่วยทีครับไปยืนอะไรข้างบนกันแล้วนะ มานี่เลย มานี่อีกตัวหนึ่ง ไหนวะ อือ โอ้ย เยอะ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  โอ้ย <laughs> ขับเขาให้ ช็อปมีไหม ขอละกันตัวหมวกกันน็อกเนี่ยชอบ เรียบร้อยยังไม่เคลียร์นะผม เก็บอะไรบ้างวะไม่ได้เก็บนะ โอเค เรียบร้อยโอ้โหเคลียร์แล้วครับ เอ้ยยังไม่เคลียร์ จะมีซอมบี้อีก อ๋อนี่นอนคานอยู่นี่เอง เรียบร้อย แล้วผมจะทำอะไรต่อวะเนี่ย ฮะ ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> โอ้ยชีวิต มีอะไรที่มันดีกว่านี้บ้างไหมเนี่ย
Yeah,
ฮะ
I guess it's time I took care of that.
เฮ้ยโอ้โห quest มาแก
We really need to talk.
ยังไม่เอา quest ดี
I think this might require the attention of our dear leader.
เดี๋ยวผม ทำการบิวรอนะครับ เพื่อที่จะ ให้คนนี้มันตันนะฮะ มี quest ไหมอ่ะ
Hello? Anyone out there want to say hi?
ลองเรียก หา community ดิ ว่ามีไหมแถวนี้ <laughs> เรียกหามอน หวังว่ามันจะมีให้เราได้ทำ quest นะ ถ้าไม่มีเราก็ <laughs> เรามีแผนไว้อยู่แล้ว ของไม่ค่อยมีด้วย เฮ้ยตรงนั้นถ้าผมปาไปเกิดอะไรขึ้นวะ จุ่ม โคตรแม่น บอกเลยอย่างแม่น งง
Use the help of a friendly listener right about now.
เฮ้ยมีเซิร์ฟเวอร์นี้มาใหม่นะครับเพื่อนๆบอกแล้วว่าเราเรียก quest แป๊บเดียวนะฮะ สบายสบายเลยผม <laughs> น้ำมันจะหมดนะครับ ต้องเติมเสียตังค์อีกแล้วเสียตังค์แลกน้ำมันเรื่อยเลยผมนี่ เราจะเดินทางไปที่ quest นะ200กว่าเมตร ถ้าถืออย่างดีถ้าผมยัง quest ยังอยู่ใกล้บ้านเนี่ย ถ้าอยู่ไกลกว่านี้คือแบบไม่ไหวนะฮะ เอาละบ้านหลังเดิมเลยทำไมชอบอยู่หลังนี้กันวะเนี่ย อ่ะลง ปึ๊บ นั่นนะ เปิดประตู มีอะไรให้ช่วยเหลือ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยน้ำมันโอ้โหแจ่มๆแบบนี้ ไม่เอาได้ไงครับเนี่ย แล้วด้านล่างนี่คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหซอมบี้ก็มาพึบ ต้องเคลียร์ซอมบี้ใช่ไหมรอบๆบ้านแน่นอนเลย เนี่ย
Leave now, or you're not leaving at all.
มีไหนอุ้ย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 
Unless you want to die, shut the fuck up.
เนี่ยโอ้โหฟันทะลุห้อง เฮ้ยเปโลนี่หว่า
Got a feral over there.
อยู่ไหนวะเปโล
You push us around?
ลงไป
Well, fuck you.
เ
Oh, I'm gonna fuck you up.
ฮ้ยเฮ้ยมันจะยิงผม
I don't think you should be creeping around here.
เอาว่ะ เอาว่ะ มันจะยิงผมว่ะเพื่อน เดี๋ยว
I can't keep this up.
โอ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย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  เอา ดิเอาดิ
Somebody watch over me.
เอาดิมาดิ
Somebody with a really big...
จะยิงกูเหรอ จะยิงกูเหรอ เอาดิ
No.
เอาดิจัดการเลยเพื่อน โอ้โห sniper ทำงานได้แบบว่าเนี่ย มีเปโลนะมันจะยิงผมอยู่เรื่อยเลย อะไรครับเนี่ย อุ้ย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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Don't go for the head!
โอ้ย ยิงตายไป จัดการเลยเพื่อนทนาย บึ้มบึ้มบึ้มไป โอ้ย ตายไหมโอ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
There goes my last shot.
เฮ้ย อย่าพึ่งพึ่งพึ่ง sniper sniper
You up.
อึดอึดตายหาไม่ได้ <laughs> มาถึงตัวผมเนี่ย sniper ตองไป สวยงามครับผม ไม่มีอะไรตรงนี้ ชึบชึบเฮ้ยปืนปืนปืน มาเนี่ย เฮ้ยปืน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  โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยผมหมดโอ้โหงานงอกแล้วผม แย่แล้วครับผม ตายยังไงก็ตายตัวเนี้ย ซอมบี้โคตรเยอะเลย
You can take this from here.
<laughs> เยอะจริง โอ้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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขึ้นรถละกู เอ้ยปึ๊บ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  ปึ๊บ จะไปไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยวลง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  แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก กระสุนผมก็หมด โอ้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  <laughs> วิ่งรอบเพื่อนไปเพื่อนตายแน่ๆมานี่เลย จัดการมันก่อน โอเคเสร็จไปหนึ่ง โอ้โอ้โดนเลย โอ้จะพ่นน้ำป้าไปเลย อะไรวะเนี่ยโคตรเยอะ เยอะจัดเลย <laughs> เอาไงดีครับไงดีครับ นั่นนะ นั่นนะจะมาฉบเฉี่ยว จะมาฉบเฉี่ยวแถวนี้ตายซะ ฮึฮึ ฮึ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  อุ้ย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 โอ้โห อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุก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  ลุกเข้าลุกเข้า อืม อืมอืมอะไรวะเนี่ย
Hello there.
ดูว่ายิงเอายิงเอา อันตรายเหลือเกินใครมาโดนกระทืบไป เดี๋ยวกระทืบไปเลยเพื่อน เฮ้ยปิดประตูปิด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  มันแอบในนี้ละเฮ้ยไม่ไปไหนละอยู่ในนี้ละ อุ้ยมันจะขาแมงตามเข้ามาอีกแน่ ไหนวะมานี่ดิ มานี่มานี่
It's a juggernaut.
เฮ้ยจักรนัดอุ้ยของใหญ่ของใหญ่มา เอาแล้วไง โอ้ยดูตรงนั้นตรงนั้น โอ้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  ขึ้นขึ้นขึ้นของใหญ่มาของใหญ่มา ไปแล้วเฮ้ยไม่อยู่แล้วเฮ้ย ปิดประตู โอ้โอ้โอ้ โอ้ ยังไงครับเนี่ย แม่งพังเข้ามาได้ไงวะ อู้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 ผมมีวิธีผมมีวิธี หลังรถก็ยืนไม่ได้อีกโอ้โหตายแน่บ้านหลังนั้นนะ ผมบอกเลย ยังไงก็ไม่รอดนะคน เอาดิเอาดิ เอาวะ ยังไงครับยังไงครับ จัดการเลยพี่จัง เออตายตายยังไงก็ตาย แต่ว่าผมอะไปก่อนแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดไหม ระเบิดไหม อุ้ยระเบิด <laughs> โคตรดูเดือด มามามา เอาวะ มารับมือกับจังน็อตอยู่กันนะ เดี๋ยวผมต้องทางนี้โคตรดูเดือดอะ
Fall apart yet.
กระสุนผมก็ไม่มีแล้วด้วย เฮ้ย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 โอ้โหดูมันไม่ตามมายิง
Well, that's the last of them.
ยังไงครับยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยลงไป ตามมาอยู่นะอึบอึบอึบ อึบ อึบโดดลงไป พี่จังพี่จัง จัดการเลยพี่จัง มันตายยากจังวะตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยด้านปืน เอาดิเอาดิ อุ้ยลงไปนั่นแน่นั่น แน่
Bad way to die.
แม่งเลย ลงไปอุ้ยอุ้ย อุ้ย ยังไงดีวะเนี่ย จุกไม่หวั่นไม่ไหวเลยผม เนียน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  เนียนอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน โอ้โอ้โอ้ยนั่นดีนั่นดีนั่น ออกหน้าต่างดิ เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าไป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  <laughs> ออกหน้าต่างจ้ะ ไม่มีของใช้อีก ชีวิต จะทำยังไงให้อยู่รอด เฮ้ย เอาว่ะ แม่งเลย ยังไงวะเนี่ย โอ้ยโดนเลย ลงไป อะไรกันครับเนี่ย ตายไหม ตายไหมวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย มันโดนทุบอ่ะเพื่อน โอ้ย ตายไหมวะ มันหนี เราย่องเบาโดนแน่นั่นไง โอ้ยโดนหนักเลยครับ ดูดิ โอ้ยโดนจับ ไหม โอ้ยมันโดนจับฉีกล่าง เรียบร้อย โอ้ยดู รอยมันดิ ยังโหด ไปแล้วกู ตดกรูไม่อยู่แล้วครับ โอเค รถพังนะฮะประเด็น โอเคกล่องซ่อมมา <laughs> รถพังเลย ไม่โคตรโหด เฮ้ยได้ยินเสียงแปลกๆนะฮะ เสียงที่ไม่คุ้นเคย โอเค ก็อย่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก็สนุกสนานไปนะผมนะครับคลิปนี้นะผม <laughs> แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ กลับบ้านแล้ว